คือผลมันก็เหมือนกันแต่วิธีแต่ละวิธีมันก็ต่างกัน คือฟังธรรมมันก็ง่ายเราไม่ต้องไปอ่านให้เสียเวลานั่งเฉยๆก็ฟังไป แต่สิ่งที่ได้ฟังแล้วมันผ่านไปเร็ว ถ้าเราฟังแล้วไม่เข้าใจเราก็ไม่มีเวลาไปทบทวนมัน แต่ถ้าอ่านหนังสือนี่มันถ้าอ่านตรงไหนไม่เข้าใจเราก็ยังหยุดแล้วกลับมาอ่านทบทวนใหม่ได้ มันก็มีประโยชน์ต่างกัน ก็แล้วแต่เราแต่ผลก็คือเหมือนกัน คือได้ความสงบเหมือนกันได้ปัญญาความรู้ความฉลาดเหมือนกัน เพียงแต่วิธี ง่ายยากต่างกัน